สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ ปาเจโร่ สปอร์ตใหม่
ร้อยทั้งร้อยที่ผู้โดยสารเคยถูกแท็กซี่ปฏิเสธ หรือพบเห็นพฤติกรรมของแท็กซี่เลือกรับเฉพาะผู้โดยสารต่างชาติมากกว่าคนไทย ธันวาคมนี้กระทรวงคมนาคมไฟเขียวให้แท็กซี่ปรับขึ้นราคา พร้อมกับความคาดหวังของสังคมว่าแท็กซี่ก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองด้วยเช่นกัน ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์รัตนสุวรรณ
ปฏิเสธบ่อยมากค่ะ แล้วเขาชอบแบบบ่นอะไรเงี้ย
พูดไม่สุภาพอะครับ แล้วก็บางทีก็ขับแบบปาดไปปาดมาครับ
เราเป็นผู้ใช้บริการเราก็ต้องการการบริการที่ดีเหมือนกัน เราก็แบบเออต้องการความปลอดภัย
กระทรวงคมนาคม ไฟเขียวแท็กซี่ ปรับขึ้นค่ามิเตอร์เป็นสองระยะ ระยะแรกเริ่มจากเดือนธันวาคมถึงกลางปีหน้า เพื่อลดผลกระทบต่อผู้โดยสาร บรรดาคนขับแท็กซี่ยอมรับว่าอัตราค่าโดยสารใหม่ไม่คุ้มทุนจากราคาก๊าซที่สูงขึ้น
เพราะว่าการปรับมันดีนะ แต่ว่าถ้าปรับแค่นี้ไม่ต้องปรับก็ได้ มันขึ้นมาวิ่งรถวันนึงจะได้มันจะได้เพิ่มมา มันจะได้ข้าวสักจานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ด้วย เพราะวันหนึ่งอะสมมุติเราวิ่งรถห้าร้อยกิโล แต่จริงๆมีติดผู้โดยสารประมาณร้อยกว่าโลแค่นั้นเอง แล้วอีกอีกอีกสองสามร้อยโลเนี่ยเป็นการวิ่งรถเปล่า ซึ่งมันไม่ได้อะไรหรอกเออค่าแก๊สก็ขึ้นตามมาอยู่แล้ว เดี๋ยวก็มียางรั่ว เปลี่ยนยาง เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนโช้ค ทุกอย่างจะประทานรถแท็กซี่ใช้งานตลอด
ภาพลักษณ์ด้านลบที่มีต่อแท็กซี่ ทั้งการปฏิเสธผู้โดยสาร ใช้คำพูดไม่สุภาพ บางรายเป็นผู้ลงมือก่ออาชญากรรม การขึ้นราคาจึงสวนทางกับมาตรฐานการบริการของแท็กซี่ที่แย่ลง
รู้สึกไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบบางทีเราก็รีบ หรือบางทีก็แบบ เอ้า มันก็ไปไปได้แล้วทำไมเขาไม่ไปอย่างเงี้ยครับ
เขาไม่ให้คำตอบอะค่ะ
เขาบอกว่าไม่ไป
ใช่ค่ะ ถ้าแบบถ้าบอกว่าส่งรถไม่ทันเนี้ยมันยังพอเข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดไม่ไปเพราะรถติดหรืออะไรเงี้ยคือเราก็จ่ายตังค์เหมือนกันนะคะ
แต่อย่างเมื่อกี้เขาก็สั่นหน้าแบบไม่แล้วเขาก็ไปเลย
บางทีก็รีบๆแล้วจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าจะส่งกะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ยังเปิดว่างอยู่เงี้ยก็เสียความรู้สึกอยู่ค่ะ
ทีมข่าว Nation X Files ลงพื้นที่บริเวณหน้าห้างสยามพารากอน ซึ่งเป็นย่านที่มีการจราจรติดขัด เพื่อสังเกตพฤติกรรมการเลือกรับผู้โดยสารของรถแท็กซี่พบว่าแท็กซี่ส่วนใหญ่ปฏิเสธผู้โดยสารโดยข้ออ้างรถติดหรือต้องส่งกะ บางคันใช้วิธีการส่ายหน้าแล้วขับรถหนีไป ส่วนใหญ่จะเลือกรับผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติมากกว่าคนไทย พี่ไปเนชั่นบางนาไหมคะ คนขับแท็กซี่รายนี้บอกว่าเหตุผลที่เลือกปฏิเสธผู้โดยสารเพราะต้องส่งกะตอนห้าโมงเย็นหากรับผู้โดยสารแล้วเกินเวลาจะเสี่ยงถูกปรับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทส่วนที่อ้างรถติดตัวเขามองว่าเสี่ยงต่อก๊าซที่จะหมดลงเพราะบางเส้นทางอย่างสีลมหรือเยาวราชไม่มีปั๊มก๊าซให้เติม
กะเช้านี่ก็ต้องส่งห้าโมงเย็น คือการเตรียมตัวจาก จะก่อนจะถึงห้าโมงเย็นนี่ก็คือสี่โมงเย็นนี้ก็ต้องเลิกรับงานแล้วนะครับ ก็หนึ่งชั่วโมงที่เหลือก็คือต้องล้างรถเติมก๊าซ คือชั่วโมงนี้ก็คือต้องต้องส่งให้ถึงอู่ด้วย ระหว่างอู่ก็ตกลงกันไว้แล้วครับ ก็คือเกินไปชั่วโมงละร้อย อย่างรถหันหน้าไปอย่างนี้ แล้ว ผู้โดยสารเรียกอยู่ฝั่งนี้เพื่อเพื่อจะกลับไปข้างหลังใช่ไหมครับ นั่นก็คือมันจะรับไม่ได้เลย ยกเว้นว่าเออผู้โดยสารเรียกแล้วไปข้างหน้า บางจุดก็คือก๊าซเราอาจจะมีพอแต่ว่าจุดที่ไปส่ง ตรงจุดนั้นก๊าซจะไม่ไม่มีปั๊มก๊าซ เอ็น จี วี ที่เขา ไม่ให้ตั้งนะครับ อย่างยก ยกตัวอย่างแถวสีลมแถวเยาวราชอะไรพวกนี้จะไม่มีปั๊มก๊าซครับ มันจะเข้าไปแล้ว มันก๊าซหมดแล้วออกมาไม่ได้เลย
กรมการขนส่งทางบกแม้อนุมัติให้แท็กซี่ปรับขึ้นราคาแต่จะประเมินคุณภาพและบริการหากได้เสียงตอบรับดีจึงจะปรับอัตราค่าโดยสารระยะที่สองให้เต็มเพดาน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าโดยสารยังเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทแต่จะเพิ่มขึ้นในกิโลเมตรถัดไปกิโลเมตรละ ห้าสิบ สตางค์ส่วนช่วงรถติดหรือหยุดนิ่งจะปรับขึ้นจาก หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์เป็น สอง บาท
ก่อนการปรับ ราคาเนี่ย แท็กซี่จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานคุณภาพตามที่กรมกำหนดไว้ขณะนี้มีแท็กซี่ที่มาตรวจเนี่ยประมาณ สองหมื่น คันเศษ ผ่านคุณภาพมาตรฐานไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าหกพัน คัน คิดเป็นสัก แปดสิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ กรมจะมี checklist เลยนะครับว่าต้องผ่านอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าผ่านแล้วเนี่ยกรมก็จะออกเป็นนังเป็นเป็นบันทึกเล็กๆรับรองว่าแท็กซี่คันนี้ผ่านมาตรฐานแล้วเพื่อพร้อมเมื่อมีการ ประกาศใช้ราคาค่าโดยสารใหม่ แท็กซี่คันนี้ก็พร้อมที่จะปรับจูนมิเตอร์พอหลังจากที่ปรับราคาไปแล้วเนี่ย จะประเมินคุณภาพการให้บริการเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องการปฏิเสธ การรับผู้โดยสาร
เจ้าของอู่แท็กซี่ยอมรับว่าต้องปรับสภาพรถให้ได้มาตรฐาน ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้เจ้าของอู่ในส่วนของค่าซ่อมบำรุงที่เพิ่มขึ้น และยังต้องเข้มงวดในเรื่องการให้บริการ และคอยย้ำกับคนขับไม่ให้ปฏิเสธผู้โดยสาร
เบื้องต้นเนี่ยก็คือเพิ่มรายจ่ายแน่นอน คือเราก็ต้องบูรณะรถให้อยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลาทั้งภายในภายนอก ภายในก็ให้สะอาด ภายนอกก็คือ ให้ให้ดูว่าโอเค คือรถอยู่ในสภาพพร้อมที่จะให้บริการ ต่อผู้โดยสาร เป็นนโยบายที่ดีค่อยๆค่อยๆปรับ ปรับไปเรื่อยๆ ต่อไปอ่ะรถแท็กซี่สาธารณะประเภทนี้ก็จะแบบ เรียกว่าจะถูกยกระดับเพิ่มขึ้นมา เป็นการช่วยตัวคนขับโดยตรงเลย แต่ว่าไม่ได้ช่วยผู้ประกอบการเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ประกอบผู้ประกอบการเนี่ยรายได้หลักไม่ได้มาจากจุดนี้
เพื่อสร้างหลักประกันเรื่องให้บริการ กรมการขนส่งทางบก ส่งทีมสุ่มตรวจรถแท็กซี่ตามท้องถนน โดยเฉพาะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า ย่านชุมชนที่มีการจราจรหนาแน่น และสถานีขนส่งผู้โดยสาร รวมทั้งเปิดรับความคิดเห็นจากประชาชน ผ่าน หนึ่งห้าแปดสี่ เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาปรับขึ้นค่าโดยสารในระยะที่สองต่อไป
แนวทางที่กรมวางไว้เนี่ยก็จะใช้ระบบ ไอ ที ที่ที่ค่อนข้างสะดวกง่ายสำหรับผู้ประชาชนที่จะช่วยประเมินนะครับ อาจจะให้ใช้สมาร์ทโฟนในการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่า แล้วก็แค่คลิกไลค์ แล้วก็ข้อมูลก็จะส่งมาที่กรมนะครับสำหรับการประเมินนะครับ เรื่องอันนั้นเป็นการใช้เทคโนโลยีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ประชาชนสามารถ ช่วยประเมินผ่านหมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่ซึ่งเป็นเลข เลขเลขกลางของของกรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปัญหาโดยหลักเลยเนี่ยก็คือผู้โดยสารส่วนใหญ่ จะร้องเรียนว่า คนขับปฏิเสธไม่ยอมรับเราต้องมองว่าคือ เขาอาจจะมีเหตุผลจริงๆเรื่องการส่งกะเรื่อง การเติมก๊าซโดยเฉพาะ เชื้อเพลิงที่เป็น เอ็น จี วี เนี่ย เวลาเติมเนี่ยมันวิ่งได้กิโลน้อยโดยโดยมากเนี่ยก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณหนึ่งถังต่อประมาณไม่เกินสองร้อยกิโลผู้โดยสารเรียกอาจจะแบบมีบ้างที่ คนขับเนี่ย เกิดการปฏิเสธส่วนใหญ่เวลาเวลาร้องเรียนไปแล้วและเรื่องถึงกรมการขนส่งเนี่ย โอกาสที่ทางคนขับเนี่ยจะได้ชี้แจงน้อยมากส่วนใหญ่คือผิดแน่นอน คือก็โดนปรับค่อนข้างจะเยอะ
ปัญหาการให้บริการของแท็กซี่ ผู้โดยสารต้องหาทางเลือกที่ดีกว่า แม้จะจ่ายแพงขึ้น ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่ที่กำลังเป็นที่นิยม ตัดปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
สาเหตุที่คนใช้เยอะเพราะว่าเราไม่เคยปฏิเสธลูกค้ารับได้ ถ้าเราไม่รับก็สมาชิกคนอื่นรับ ผู้ผู้โดยสารจะอยู่ในหมู่บ้านไกลๆลึกๆเนี่ยก็สามารถเรียกได้ เขาจะเรียกขึ้นเข้ามา เขาจะมีแอปของเขาอะมีแผนที่เรากดสามารถกดแผนที่ได้ ปุ๊บ แล้วก็แผนที่จะขึ้นมาว่าผู้โดยสารอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเราก็จะวิ่งตามแผนที่แล้ว พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้โดยสารเราก็กด โทรคุย ความปลอดภัยเรา เขาจะมีศูนย์อยู่ของ ของแอป แอปแท็กซี่ เขาจะมี ตัวประสานงานอยู่ เขาจะรู้หมดเลยว่าเราสมาชิกเลขที่เท่าไหร่อะไรพวกนี้ ทะเบียนรถเท่าไหร่ ชื่ออะไรเขาจะขึ้นอยู่ที่ศูนย์หมดเลยเวลาผู้โดยสารเรียกปุ๊บศูนย์เขาจะรู้เลยครับ
สังคมกำลังตั้งคำถามว่าการขึ้นราคาแท็กซี่จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริงหรือไม่และผู้โดยสารจะได้อะไรจากนโยบายนี้ หลังจากถ้าปรับขึ้นค่าโดยสารเดือนธันวานี้แท็กซี่ยังจะปฏิเสธผู้โดยสารอยู่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับก็ขึ้นมาเท่านี้ผมถามให้หน่อยขึ้นมากิโลละห้าสิบสตางค์ วันหนึ่งผมวิ่งรับผู้โดยสารร้อยกิโลสมมติติดผู้โดยสารนะทั้งร้อยกิโลผมได้เพิ่มมาห้าสิบบาท ได้ข้าวจานนึง และไล่ที่ผมวิ่งวิ่งล่าผู้โดยสารที่ว่ารถฟรีรถเปล่าอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโล
เมื่อมีการปรับขึ้นราคากรมการขนส่งทางบกเชื่อว่าคุณภาพและการให้บริการของรถแท็กซี่จะดีขึ้น แต่ทั้งนี้สังคมต้องช่วยกันจับตาว่าการให้บริการนั้น จะดีขึ้นหรือจะกลับไปสู่วัฏจักรแบบเดิมๆคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และเว็บไซต์ Nation ที วี พร้อมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Nation X Files เพื่อลุ้นรับเสื้อรายการสัปดาห์ละ ห้า ตัว